รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyer Guide
อะไรมันจะร้อนขนาดนี้คุณผู้ชมครับ โอ้ช่วงนี้ครับแรงกดอากาศจากประเทศจีนครับและบวกกับแรงกดอากาศต่ำจากนิสัยของแอนดี้นะครับมาชนกันนะครับทำให้ประเทศไทยนี่ร้อนยิ่งกรุงเทพมหานครร้อนมากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตเปิดจากในบ้านผมครับเห็นไหมครับกำแพงนี่แค่กำแพงด้านหลังสวยขนาดนี้คิดดูว่าห้องนอนจะสวยขนาดไหนผู้เล่นครับผมเปิดอยู่ในห้างครับ <laughs> นะฮะอ่ะวันนี้แน่นอนครับในช่วงบ่ายแบบนี้ร้อนๆบางที่อาจจะมีฝนตกบ้างเป็นบางพื้นที่ไม่เป็นไร แต่ผมบอกเลยโดยคร่าวๆแล้วตอนนี้ร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอทีวีคุณเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำเลยครับขอให้ทุกคนนะครับชิลๆกันไปและพร้อมในการที่ไปดูทำเลเด่นๆโครงการดีๆกับ Home Buyers Guide และผมแอนดี้เคปมุก สวัสดีครับ Let's go
เทพารักษ์สำโรง ทำเลใจกลางเมืองปากน้ำ อนาคตรถไฟฟ้าผ่านถึงสองสาย คอนโดมีให้เลือกเพียบ ทาวน์โฮมก็น่าสน ราคา สองถึงสาม ล้านบาทเท่านั้น เดอะเมโทรโพลิส สำโรงอินเตอร์เชนจ์ คอนโดติดสถานีรถไฟฟ้าสำโรง จัดครบ จัดเต็ม พื้นที่ส่วนกลางและเฟอร์นิเจอร์หรูครบชุด ยี่สิบแปด ตารางเมตร เริ่มไม่ถึง สอง ล้าน ทาวน์โฮมติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง โฟร์ซีซั่นราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ ทาวน์โฮมสามชั้นหลังใหญ่ ในบรรยากาศธรรมชาติ เริ่ม สาม ล้านปลายๆ พร้อมโปรโมชั่นอีกเพียบ
สุดยอดมากดูสิครับพี่น้องของเราชาวสำโรงครับผมต้องบอกเลยพวกคุณโชคดีมากเพราะตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขากำลังเร่งก่อสร้างให้เร็วที่สุดเลยกับสถานีรถไฟฟ้านะครับเอ้ยเห็นไหมครั้งที่แล้วจำกันได้สองอาทิตย์แล้วเราก็มาที่นี่พบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวสำโรงนี่เป็นกันเองกันหมดเอ้ยเอ้ยเห็นไหมฮะโอ้น่ารักกันมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาตอกย้ำกันสักหนึ่งรอบเลยดีกว่านะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราจะดูซิว่าการขยายอาณาเขตของเขาเนี่ยมันจะไปไกลถึงไหนวันนี้ผมจะพาคุณไปนะฮะไปฝั่งเทพารักษ์สำโรงกันหน่อยดีกว่าว่าตรงนู้นเนี่ย ภาพกว้างๆเนี่ยเขาเป็นยังไงพร้อมไหมครับไป
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นเอกชัยบางบอนสี่ โครงการใหม่จากมั่นคงเคหาการ บ้านเดี่ยว หนึ่งร้อย ตารางวา เริ่ม หกล้านเก้าแสนบาท โทร หนึ่งหกสองสอง กด หนึ่งสี่
มันต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่โดยรอบของสถานีสำโรงนั่นเอง เพราะตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้า บี ที เอส ส่วนที่ต่อออกมาจากสถานีแบริ่งครับแล้วก็จะวิ่งออกมาจนถึงสมุทรปราการเนี่ยเขามีความคืบหน้าไปเยอะเลยทีเดียว อีกไม่กี่ปีครับ confirm ใช้บริการอย่างแน่นอน และก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ารถไฟฟ้าไปทางไหนคอนโดต่างๆก็ขึ้นตามเต็มไปหมดเลยครับอย่างสถานีสำโรงนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะทั้งตึกสูงตึกเตี้ยมีคุณเลือกได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวครับและก็เชื่อว่าจะทยอยมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณไม่ชอบอยู่คอนโดแล้วก็แนะนำเลยครับว่าให้เลี้ยวออกไปในโซนที่เรียกว่าเทพารักษ์สำโรงครับอ่ะอ่ะอ่ะบ้านใครนั้นยกมือขึ้นหน่อยเร็วเพราะในโซนนี้จะมีบ้านประเภททาวน์โฮมให้คุณเลือกด้วยนะครับระยะห่างจากรถไฟฟ้าก็ถือว่าไม่ไกลจนเกินไปยังสามารถใช้บริการได้อย่างไม่ยากเลยครับราคาก็ถือว่าไม่แพงมากครับสักประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทเท่านั้นเองแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือบนถนนเทพารักษ์ในอนาคตเนี่ยครับจะมีโครงการรถไฟฟ้าผ่านเข้ามาเหมือนกันเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเองครับเส้นทางลาดพร้าวสำโรงและตอนนี้เห็นว่านะครับอยู่ระหว่างรอการอนุมัติให้ก่อสร้างนั่นเองแต่ตอนนี้มาซีเรียสกันหน่อยดีกว่านะครับว่าถนนเทพารักษ์เนี่ยจะยังไม่มีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเองไม่ต้องน้อยใจไปแต่ความสำคัญของพื้นที่นี้เนี่ยมีมานานแล้วเพราะเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมสุขุมวิทกับศรีนครินทร์เข้าด้วยกันนั่นเองครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเขตอุตสาหกรรมของจังหวัดสมุทรปราการด้วยเพราะฉะนั้นตลอดแนวถนนสายนี้ก็เลยมีครบทั้งห้างร้านและบริการต่างๆอาคารสำนักงานโรงงานแล้วก็ชุมชนที่อยู่อาศัยที่ยังคงความเป็นดั้งเดิมอยู่นี่แหละครับความน่าสนใจของเทพารักษ์สำโรงอีกหนึ่งทำเลดังของเมืองปากน้ำครับผม ผมต้องบอกเลยนะว่าถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะพี่น้องชาวปากน้ำทุกๆคนครับว่าจะได้มีรถไฟฟ้าเนี่ยถึงสองสายมาบรรจบกันเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกลับไปดูหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอครับไม่แน่คุณอาจจะได้พบรักกันที่นี่ก็ได้แน่นอนครับวันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นโอกาสดีมากเพราะมีโครงการดีๆเกิดขึ้นใหม่เยอะแยะมากมายแต่วันนี้ผมเลือกหนึ่งที่ครับเป็นที่ Luxury ไฮโซมากแต่ราคาไม่ไฮโซอย่างที่คิดครับที่นี่เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆและ ชื่อเขาก็สวยหรูมาก The Metropolis สำโรง Interchange พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วก็รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย เดอะทีคพัฒนาการทองหล่อ ห้าร้อย เมตรสู่แอร์พอร์ตลิงก์ ห้า นาทีสู่ใจกลางธุรกิจทองหล่อเอกมัย โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด แปด สาม สาม ห้า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับว่า นี่เดินไม่กี่ก้าวนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้าสำโรงนะครับ เข้าสู่ Luxury Condominium ที่ต้องบอกเลยว่าหรูจริงๆ Luxury มาก มีทั้ง สามสิบเก้า ชั้นก็ได้ สามสิบ ชั้นก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โครงการ The Metropolis สำโรง Interchange ครับ โอ้โห ดูสิ แหมเรียกโบรชัวร์แล้ว ยังสวยเลยคิดดูสิฮะ แล้วเขาบอกเป็นแห่งเดียวบนจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้า เดี๋ยวก่อน สองสถานี อันนี้สำโรง เอ้า แล้วสีเหลืองๆนี้ สถานีอะไรอะ
ครับ อันนี้สถานีรถไฟฟ้าเทพารักษ์นะครับ
เทพรักษ์เหรอครับโอ้โห
ครับ อันนี้จะวิ่งไปที่ลาดพร้าวครับ
อุ้ย สวัสดีคุณเฉลิมชัยครับ
สวัสดีครับคุณแอนดี้ครับ
โอ้โห วันนี้ท่าน ซี อี โอ มาเองเลย
ครับผม
ขอบคุณมาก ๆ ที่สละเวลาของท่านมาครับให้กับรายการของเรา วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเห็นแล้ว ดูจากที่กำลังก่อสร้างกันแล้ว
ครับ
นี่จะเป็นจุดที่สุดยอดทำเลหนึ่งเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และผมทราบข่าวมาอีกนะครับว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่ท่านนี่อยู่มาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ อันนี้เป็นโรงงานเก่าของเรานะครับ อยู่มาห้าสิบปีแล้วครับ
ของ ห้าสิบ ปี
ครับ
นะครับแน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดถึง The Metropolis นะครับทำไมถึงชื่อ
ครับ
The Metropolis
อ๋อ อันนี้เป็นชื่อชื่อบริษัทผมตั้งนานแล้วนะครับ เราพัฒเราพัฒนาที่ดินมา
อ๋อ
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อ่า
ภายใต้ชื่อบริษัท Metropolis Property
ครับผม
นะครับ แต่ที่ผ่านมานี่เราไม่ได้ใช้ชื่อชื่อบริษัทเป็นชื่อชื่อโครงการ แต่โครงการนี้ใหญ่มาก เราก็เลยคิดว่าเราจะเริ่มเปิดตัวชื่อบริษัทแล้ว ก็เลยเอาชื่อบริษัทนี้มาตั้งเป็นเป็นนี้
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแถวสำโรงนี่กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพไป
อืม
จากเมื่อก่อนเป็นพวกโรงงานนะครับตอนนี้โรงงานเริ่มย้ายออกไปแล้ว
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นอนาคตที่เนี่ยต้องเจริญแน่นอน
อันนี้ที่ดินนี่อยู่บนที่ดินเท่าไหร่ครับ
อันนี้ แปดจุดห้า ไร่ครับ
แปดจุดห้า ไร่ติดกับถนนใหญ่เลย
ครับ ติดถนนใหญ่เลยครับ
ติดกับรถไฟฟ้าด้วย
ติดรถไฟฟ้าเลยครับ
คราวนี้คอนเซปต์ที่นี่เป็นยังไงครับ ที่ต่างจากที่อื่นๆที่พี่ทำมา
ก็คือเรากำลังเรากำลังทำงานใต้คอนเซปต์เอ่อ affordable luxury คือ
ครับ
luxury ที่คนมีได้
คือสามารถจับต้องได้
จับต้องได้ครับครับ
อืม
อันนี้เป็นตึกตึก A นะครับ อันนี้เป็นตึกที่เราขายตึกแรกกันนะครับ สามสิบเก้า ชั้นครับ
ครับ
อันนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ ยูนิต
ส่วนตัวของตึกนี้ก็จะมีอยู่
อันนี้อันนี้เป็นตึก สามสิบ ชั้น
ครับ
นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ยูนิต
ครับผม
นะครับ แล้วก็อาคารเตี้ยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูนิต
โอเค
ครับ
คราวนี้อยากทราบถึงเรื่องของแบบห้อง
ครับ
แบบห้องนี้มีกี่แบบครับ
ก็มีเอ่อสามแบบเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็มีห้อง
ครับ
ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ
อือฮึ
แต่อันนี้เราไม่ได้ทำเยอะ เราทำแค่ประมาณร้อยห้อง
โอเค
นะครับ แล้วก็มีห้อง สามสิบห้า ตารางเมตร
อือฮึ
ประมาณ แปดร้อย ห้องอยู่ในตึกนี้นะฮะครับ
โอ้โหเมนหลักเลย
ครับ แล้วก็มี ห้าสิบสอง ตารางเมตร
ห้าสิบสอง ตารางเมตร
เป็นอันนี้เป็นสองห้องนอน
ส่วนกลางครับ Facility
ส่วนกลางนะครับก็คือทุกอาคารนี่เราจะมีสระว่ายน้ำ
ครับ
นะครับสระว่ายน้ำตอนนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่นะครับ และอีกด้านหนึ่งของอาคารนี่ก็มีสระว่ายน้ำขนาดเท่าๆกันเนี่ยอีกสระหนึ่ง อันนี้ก็ความยาวเท่าๆกัน และอันนี้เราก็มีสระเด็กแยกออกมา แล้วก็ใต้อาคารนี่ก็เป็นห้องออกกำลังกาย
ตรงนี้ อ๋อ fitness room
ห้องออกกำลังกายขนาดใหญ่เลยนะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็มีห้องห้อง drive golf ด้วยบนหลังคาของที่จอดรถเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นสนามแบดอีกสองสนาม เพราะฉะนั้นจะว่าไป facility เรานี้ก็ครบทุกอย่างนะครับครับ
ครบทุกอย่าง อ่ะ คุณผู้ชมครับ Facility ครบพร้อมขนาดนี้ที่จอดรถ เจ็ดร้อย กว่าคัน มา เราไปดูความ High Luxury ของห้องที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อตารางเมตร Fully Furnished เป็นแบบ High Luxury
ครับผม
เชิญครับมา
ครับผม ครับคุณแอนดี้ครับ ดูนะครับ อันนี้ใช้มือถือนะครับ เราแค่เปิดบลูทูธนะครับพูดง่ายว่าอันเนี้ยผมสามารถใช้อันเนี้ยเปิดประตูได้
ครับ
เหมือนกุญแจรถยนต์สมัยใหม่
ไปครับเข้ามาในห้องดีกว่า
ครับผม ครับครับ
อ่า
ครับนี่อันนี้เป็นห้องตัวอย่างของเรานะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นห้อง สามสิบห้า ตารางเมตร
ครับ
นะครับ อันนี้เราแบ่งเป็นห้องรับแขกนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นห้องนอน
อืม
นะครับ เรามีการแบ่งห้องรับแขกกับห้องนอนออกมาเป็นสัดส่วนที่ดีมาก
ครับ
นะครับ เราทำอันนี้ให้เลย อันนี้เป็นของมาตรฐาน
นี่เป็นให้เป็นอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ให้เป็นมาตรฐานฮะ อันนี้ทุกห้องที่เราขายเนี่ยเราก็จะตกแต่งให้อย่างนี้เลยนะครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ทุกอย่างทุกอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นของที่เราให้ในห้องทั้งหมด ยกเว้นพวกเครื่องไฟฟ้านะครับ
ครับ
แล้วก็แต่แอร์นี่เราให้ให้ในห้องนี้เราให้สองเครื่องเลย
สองเครื่องโซฟา
ครับ อันนี้ก็ให้ครับครับ
ให้หมดเลยโต๊ะทานข้าวให้
โต๊ะทานข้าวให้ครับ
โคมไฟ
ให้ครับ
ให้มาถึงห้องนอนแล้วปึ๊บ
ครับห้องนอนนี้เราก็จัดสัดส่วนไว้อย่างดีนะครับ
ครับ
คือจริงๆมันก็เป็นห้องที่ต่อกับห้องห้องรับแขก
อือฮึ
นะครับ เวลานอนนี่ถ้าเราเราอยู่คนเดียวเนี่ย ห้องจะรู้สึกว่ากว้าง
ครับ
เพราะว่าไม่ได้แบ่งแบ่งเป็นห้องเล็กๆนะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นห้องห้องจะดูกว้าง
ครับ
แล้วของที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของที่เราให้เป็นของ standard ทั้งหมด
นี่ครับตู้เสื้อผ้าขออนุญาต
ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้านี่ก็เป็นของมาตรฐานนะครับ
ว้าว ได้แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เลยครับ
ไม่คือสีอะไรลงตัวหมดเลยนะวอลเปเปอร์ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ไฟ drop ฝ้าอย่างนี้ไหมฮะ
เรา drop ฝ้าให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับซึ่งเราก็มี
ครับ
partition ให้
นี่
นะครับ ครัวนี่ก็เป็นครัวของมาตรฐานทั้งหมด เราให้เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คือทั้งหมดที่เห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
โอ้โห ระเบียงก็นะฮะ ก็จะเป็นพื้นที่ space มีก๊อกน้ำให้ด้วยเหรอฮะ
มีก๊อกน้ำในระเบียงให้ด้วยครับ คือเราเราดีไซน์ทุกอย่างแม้กระทั่งแอร์เราก็มี grille ติดให้
อืม
นะครับ คือไม่ให้เห็นตัวคอมเพรสเซอร์ของแอร์ครับ ถ้าจะไม่ให้ดูห้องห้าสองเลยนี่ก็กระไรอยู่เพราะไหนๆมาแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ความจริงห้องนี้เราขายหมดไปตั้งนานแล้วนะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องรอถึงเฟสสองยังไม่นานครับ
และเฟสหนึ่งเมื่อไหร่จะเสร็จครับ
เอ่อเราเสร็จประมาณปลายปี หกสิบ ซึ่งอีกประมาณสัก
อือหือ
สี่ห้า เดือนเนี่ยเราจะเริ่มก่อสร้างแล้วครับผม
อ่ะแน่นอนครับ ราคาที่ทุกคนคงจะอยากจะทราบกันแล้วว่า ตอนนี้ ยี่สิบแปด กับ สามสิบห้าเนี่ยคนรอคอยกันอยู่นะฮะ ราคาเริ่มต้น
ครับ คือในช่วง pre-sale เนี่ยห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ยก็ประมาณล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเอง ห้อง สามสิบห้า ตารางเมตรเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสองล้านสอง สองล้านสามอะไรเงี้ยครับ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นของเราก็คือว่าให้ห้องที่ครบทุกอย่างแล้ว
อืม
อันนั้นคือโปรโมชั่นของเรา เราตกแต่งเหมือนเราอยู่เอง
อืม
แล้วเราก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้โอกาสที่จะมาอยู่ในห้องห้องอย่างนี้บ้าง ครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าพูดถึงทำเลรถไฟฟ้าที่กำลังเด่น ๆ ในตอนนี้เลยเนี่ยนอกจากที่สุขุมวิทกันแล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่ายังมีสายสีม่วงที่ออกไปทางจังหวัดนนทบุรีครับ โครงการใหม่ ๆ เกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่มีอยู่ที่หนึ่งครับ ที่เขาบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไปอยู่แล้ว ชีวิตของคุณนะครับ จะรายล้อมด้วยความสุข happiness และรวมไปถึงทุกฤดูกาลด้วย ที่นี่เขาตั้งชื่อว่าไม่บอกเดี๋ยวไปดูเองครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย Four Seasons ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ชีวิตที่รายล้อมด้วยความสุขทุกฤดูกาลโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า
ป๋าครับป๋าเนี่ยก่อนถึงแยกรัตนทิเบศเนี่ยมันจะมีคู่ขนานเนี่ยเราชิดซ้ายเลยนะ โอเคครับ เยี่ยมเลยลง อ้าว ถึงแล้วคุณผู้ชมครับ แหมอะไรจะใกล้ขนาดนี้ และใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงขนาดนี้ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณเนี่ยมาพบกับโครงการที่เขามีคอนเซปต์ที่ฟังแล้วดูดีดูดีเลยครับนี่คือชีวิตคุณจะรายล้อมด้วยความสุขทุกฤดูกาลครับ เพราะที่นี่คือ Four Seasons ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ครับ โอ้โห ดูสิ แหมเป็นโครงการที่มีความเป็นธรรมชาติจริง ๆ เลยนะครับ
อ่าคุณแอนดี้มาถึงแล้วใช่ไหมครับ
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีเชิญเชิญเข้ามาข้างในครับ
ครับผม โอ้ มาแล้วคุณผู้ชมครับ
มาครับคุณแอนดี้เชิญเชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับมามา
โอ้ขอบคุณมากครับผม
เป็นไงครับ หายากไหมครับโครงการ
ว้าย
Four Seasons ของเรา
หาง่ายมาก
เอ่อเส้นทางที่มาเมื่อกี้ยากไหมครับ
โอ้ย ง่ายมากครับ เมื่อกี้ผมมาจากแครายนะตัดเข้ามารัตนทิเบศ
อ่าครับครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เจอเซ็นทรัล
เจอเซ็นทรัล
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาเลยข้ามยาวพระนั่งเกล้าถูกต้อง
อ่าพระนั่งเกล้าอ่าพระนั่งเกล้าครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาราชพฤกษ์
เสร็จแล้วก็ไปยูเทิร์น
ถูก
แรกที่หน้าห้องอาหารอุ่นไอดิน
ครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเลย
แล้วก็ เข้าซอยโครงการ
ถึงเลย
Four Seasons เลยนะครับ
นะแล้วมีเส้นทางอื่นไหมฮะที่สามารถเดินทางมาได้
อ๋อมีอีกสองเส้นทางสบายๆครับ เช่นบางใหญ่
บางใหญ่ก็มาได้
มาได้ครับ ก็ผ่านเข้ารัตนเบศแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา
นะถึงเลย
นะครับก็มากลับรถยูเทิร์นแรกประมาณสักอุ่นไอดิน ห้องอาหารอุ่นไอดิน
อืม ครับผม
แล้วก็เข้าโครงการได้เลยครับ
น่าเห็นไหมครับ
อีกเส้นทางหนึ่งคือมาจากเส้นสาทรก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆ จะผ่านคริสโตราชพฤกษ์แล้วก็มาถึงวงเวียนพระรามห้าก็ลอดอุโมงค์ขึ้นมาเลยครับ แล้วก่อนจะถึงทางแยกรัตนาธิเบศร์เนี่ย
อ่าฮะ
ให้สังเกตที่
ศูนย์ Honda
ศูนย์ฮอนด้าครับแล้วก็ชิดซ้ายเข้าคู่ขนานด้านในถึงโครงการเลยครับ
แค่นี้เลยครับ คุณก็จะไปอยู่ที่ Four Seasons
ครับ
โอ้โหทำไมถึงต้องเป็น Four Seasons
เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเราเน้นถึงความเป็นธรรมชาติ
อือฮึ
ทุกฤดูกาลครับ
และแน่นอนครับ คอนเซ็ปต์ที่นี่เราก็จะเน้นอย่างที่บอกไปก็คือธรรมชาติ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็การเดินทางอย่างสะดวกสบาย โดยรถไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
สายสีม่วงสถานีอะไรนะ
สถานีบางรักใหญ่นี่ห่างจากตัวโครงการเองแค่ห้าร้อยเมตรเองนะครับ
เอ่อที่ที่เราอยู่ตรงนี้
ครับ
ประมาณใหญ่แค่ไหนฮะ
พื้นที่โครงการเพียง สิบสี่ ไร่เศษ
สิบสี่ไร่เศษ
ใช่ครับ
มีกี่แบบครับ
เอ่อมีแค่สองแบบ
สองแบบ
แบบห้องมุมกับห้องที่อยู่ตรงกลาง
ครับ ไซส์นี่คือยังไงฮะ
ห้องห้องทั่วไปก็ขนาด ยี่สิบ ตารางวาขึ้นไป
ครับ
ครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็ขนาด สองร้อย ตารางเมตร ทุกหลังจะเท่ากัน
อืม คราวนี้ส่วนกลางล่ะครับ
พื้นที่ส่วนกลางของเราเนี่ย
ครับ
ตกอยู่ทั้งหมดของพื้นที่รวม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับพื้นที่ขายเนี่ยทั้งหมดเพียง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะถือได้ว่าพื้นที่ส่วนกลางของเราเนี่ยค่อนข้างมาก
โอ้โห
แล้วเรายังมีคลองสาธารณะ
อืม
ซึ่งเรียกว่าเป็นคลองบางรักใหญ่เนี่ยตัดผ่านโครงการ
ตัดผ่าน โอ
ทางโครง้การก็เลยสร้างสะพานเพื่อข้ามคลองนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ แล้วเราก็ตั้งชื่อว่าเป็นสะพานโฟร์ซีซั่นครับ
มาครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่า
ครับ ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นในรูปแบบของทาวน์โฮม
เชิญครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เราก็อยู่ในตัวบ้านที่นะเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเป็น living room ห้องรับแขก
ใช่ครับบริเวณนี้คือห้องรับแขกครับครับ
มีนี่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 ห้องเก็บของเล็กๆใต้บันไดด้วย
ห้องเก็บของใต้บันไดครับ แล้วเรายังมีห้องเก็บของหน้าบ้านอีกนะครับ ซึ่งใหญ่กว่า
ให้ด้วย
ซึ่งใหญ่กว่าครับ
อ๋อโอเค
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของนะฮะ
มุมอาหารครับ
มุมอาหารทานด้วยกันก็อบอุ่นกันไปนะครับห้องครัวก็ง่ายๆสบายๆนะ
ครับ ทานด้วยกันถูกต้องครับ ใช่ครับสำหรับแม่ครัวครับแม่บ้านครับ
แม่ครัว นี่เลยก็ย้ำอีกทีว่าบ้านหลังนี้คือบ้านริมหรือบ้านมุม
ใช่ครับ
ซึ่งคุณจะได้สวนรอบข้างเดินสบายเลย
ถูกต้องครับ
นะครับนั่งทานข้าวก็สามารถเห็นต้นมงต้นไม้ที่คุณปลูกไว้ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่ะไปดูชั้นสองดีกว่าครับ
เชิญครับเชิญคุณนันดีเชิญ
เชิญครับพ่อ
อ่านี่นะฮะคุณแอนดี้นี่เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ
ครับ อืม
สามารถดัดแปลงได้เป็นห้องทำงานก็ได้
นะ
ห้องพระก็ได้นะฮะแต่ปัจจุบันแต่งเป็นห้องดูหนังฟังเพลงนะครับใช่ครับ
ครับ ซึ่งก็มีระเบียงสามารถเดินออกไปได้
ครับใช่ครับ
ดีเก๋ไก๋ดีครับแล้วก็เห็นสังเกตว่ามีห้องนอนด้วย
ครับเดี๋ยวเชิญคุณนี่ไปชมห้องนอนชั้นชั้นสองเลยนะครับ
ใช่ครับ มา มีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้โอเค
ใช่ครับ ห้องน้ำค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะครับแยกส่วนเปียกแห้งไว้ด้วยครับ
ครับผม นี่ดูสิมา
อ่าฮะนี่ก็เป็นห้องนอนสำหรับห้องนอนชั้นสองนะครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นห้องนอนขนาดเล็กของเราครับ
นี่ขนาดเล็กแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โหหน้าต่างบานใหญ่เลยนะฮะ
ครับสามารถเปิดรับลมได้ค่อนข้างดีเลยครับ
อ่า เยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
นี่ Master Bedroom
เชิญคุณแอนดี้ครับนี่คือห้องนอน master bedroom ครับ เป็นไงครับคุณแอนดี้ครับ อันห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องที่ตกแต่งได้ค่อนข้างทางเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าต้องการตู้เสื้อผ้ามากก็สามารถทำได้นะครับ
อืม ใหญ่จังเลยอ่ะคุณจะได้ take view อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
มุมมองเลยครับ มุมมองเป็นวิวที่สวยงามมากครับ
โอ้โห
มองไปรอบๆ จะค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากนะครับคุณแอนดี้ครับ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมครับหยิบปากกากระดาษขึ้นมาเลยนะครับ ราคาของ บ้าน
ครับ
Four Seasons ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นั้น ราคาเท่าไหร่ครับ
เราเริ่มต้นที่ สาม ล้านประมาณ สาม ล้านปลายๆแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วง
อือฮึ
presale ก็ให้ราคาพิเศษ ถ้าตัดสินใจซื้อในช่วงนี้
ในช่วงนี้
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ถูกที่สุด
แล้วก็โปรโมชั่น
โปรโมชั่นนั้นของเราเนี่ยมีหลายทางเลือกให้กับลูกค้า ค่าส่วนกลางฟรี ค่าธรรมเนียมโอน ฟรีทำสัญญา ฟรีเงินดาวน์ แล้วไปถึงแถมแอร์ ทุกห้องนอนแล้วก็ยังมี แถมเฟอร์นิเจอร์ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
ขอบคุณมากครับ
ครับ
รถไฟฟ้าสายต่างๆที่ขยายเส้นทางออกไปเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์ต่อพวกเรามากมายครับ เพราะว่าเราก็สามารถที่จะเลือกโอ้โหไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดมิเนียมหรือว่าจะเป็นทาวน์โฮมเนี่ยนะฮะได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและการเดินทางง่ายเหลือเกินครับรวดเร็วทันใจมากแต่คุณต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะครับว่าการที่มีอะไรดีๆแบบนี้เข้ามาเนี่ย เงินที่เราต้องใช้ในแต่ละเดือนนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันต้องคิดไว้ด้วยทำใจไว้เลยนะครับผมอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าถ้าคุณอยากดูนะของดีๆแบบนี้ทำเลเด่นๆโครงการดีๆและบอกได้เลยว่ามันจะเป็นของคุณครับถ้าคุณดูรายการนี้ครับ Home Buyers Guide กับผมแอดดี้เคบิบุ๊กวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขรักทุกคนนะครับ